อันนี้เป็นที่ไปที่ภาพเป็น
เดี๋ยวลูกมาดูพี่ต้อก่อนนะตรงนั้นเนาะ
สิ่งที่ยังไม่ถึง เมื่อบรรลุ ตรัสกับภิกษุทั้งหลายสืบไปว่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลย
วันนี้นะคะ <laughs> เป็นไงคะพี่โดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ใส่บาตรมีกิจกรรมเล็กน้อยพิธีการนะคะ เล็กๆ แล้วเมื่อกี้ก็ได้ พระมหากรุณาธิคุณนะคะ มีอาหารมาถวายพระอาจารย์นะคะ จากสำนักพระราชวัง พอเสร็จแล้วตาก็ต้องรีบมาเตรียมอาหารในส่วนของเรานะคะ
ใช่ครับ
ที่ร่วมจาคะกันมา ในส่วนของตาเองวันนี้ตาทำต้มเลือดหมูนะคะ ลุงตนเตรียมให้เพราะตาไม่มีเวลา <laughs> แต่ก็มาอุ่นที่นี่ แล้วก็ในส่วนของทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมจาคะกันมานะคะ อนุโมทนามากๆเลยนะคะ
สาธุครับ
ตาทำ เส้นใหญ่หมูตุ๋นกระดูกหมูตุ๋นค่ะ
อืม
เดี๋ยวลองทาน
ผมเห็นแล้วครับโอ้โฮ
<laughs>
น่าทานมากนอกจากจะแบบ
เป็นไงคะพี่โน้ต
วันนี้ก็นอกจากที่แบบว่ามาแล้วปลื้มปิติครับว่าวันเนี้ย ญาติธรรมมามากเกินคาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญในระหว่างพิธีก็
ค่ะ
ผมนั่งฟังคลิปที่ครอบครัวคุณเคนนะครับแล้วพี่ตาก็ทำถวายท่านอาจารย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมซึ้งน้ำตาปิติน้ำตาจะไหลเลยครับผมบอกเลยผมไหลเลยผมก็ต้องเอาผ้า
ใช่ <chuckles> คือภายใต้แมสเนี่ยนะปากตาเนี่ยน่าจะเลือดกบ
ใช่ๆตอนนี้ผมรู้สึกว่า
<laughs> กัด กลัวร้องไห้
หายใจติดขัดเลยนะครับแล้วก็
ใช่
พอได้ความปิติปั๊บก็มาที่ศาลาไม้มาเสร็จแล้วก็สำนักพระราชวังก็นำอาหารมาถวายด้วย
ค่ะ ค่ะ
สำนักพระราชวังมาบอกโอ้โหวันนี้เป็นวันดีจังเลย
ค่ะ
จากพี่สุชาตินะครับแล้วก็พี่สิริพูดแบบโอ้โห
ค่ะ ค่ะ สุดยอด
เป็นวันดีแบบว่าโอ้โหเป็นวันโอ้วันเกิดท่านอาจารย์ด้วยเขาก็รู้สึกยิ่งปิติแล้วก็สำคัญคือ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสำนักพระราชวังท่านก็บอกโอ้ ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะที่นี่มาแล้วร่มเย็นแล้วก็มีกระบวนการที่
ค่ะอบอุ่นเนาะ
ง่ายนะครับแล้วก็
ค่ะ <chuckles>
ทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยวัดป่าและพุทธวจนะเนี่ยเราเข้ามาได้ทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาหมดนะครับ
อืมใช่ใช่
แล้วก็มาเจอเนี่ยเมื่อกี้ขนาดคนมาหาพี่ตาพี่ตาเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวลองชิมฝีมือพี่ตาหน่อยโอ้โหผมยิ่งแบบรู้สึกอุ้ยทำไมแบบพี่ตาใจดีจังเลยนะครับต้องขอบคุณตรงนี้
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับก็ที่เหลือคงพี่ตาคงพูดได้พี่ตาคงจะต้องปิดคลิปต่อไปแล้วเพราะว่าจะได้จบ
เดี๋ยวเราไปชิมกัน <chuckles> เดี๋ยวเราไปชิม โอเคค่ะ
กับ mission นี้นะครับ
ค่ะ ก็นะคะอย่าลืม เราทราบถึงกุศลทั้งหมดแล้วเราก็กดแชร์จะได้กุศลกรรมบท40 ค่ะเร่งทำกัน
ครับ กดแชร์ใช่ไหมครับ
ใช่กดแชร์
แล้วกดไลค์ยังไงครับกดไลค์
กดแล้วไงคะ
กดไลค์อย่างนี้เหรอ
โอเค กด
ไม่อันนี้กดไลค์ถ้ากด
<laughs>
love ต้องกดอย่างนี้ครับกด love
อุ๊ย
กด love ต้องกดตรงนี้ใช่ไหมจะสัญญาณแล้วก็แชร์
กด ค่ะ
เพื่อเป็นรัตนะห้านะครับสำคัญที่สุดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะโอเค
แล้วก็
<chuckles>
การจาคะอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมทำอยู่ก็คือการเป็นสมัครเป็นสมาชิก
ค่ะ
เราจะได้ข้อมูลที่ลึกเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ได้จาคะทุกวัน
อันนี้เยี่ยมมากค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอเคอนุโมทนาค่ะ
สาธุครับ <chuckles>